อ่ะหายหัวเราะแล้วเลิกพูดได้ยัง ขอลิปสติกหน่อยค่ะ
เฮ้ย ป้าจะแกล้งหมอน
ไม่ได้แกล้ง ไม่พูดอะไร พูดดิ นี่ นั่งตรงๆ
โอ้ยเนี่ย
ตั้ง นั่งนี่ตั้งสติ
ถึงอะไร
นี่หันมองนี่มองนี่มองนี่ เป็นอะไรแค่พูดคำว่าขอลิปสติกหน่อยค่ะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไร
พุง เฮ้ย
ปากซีด ปากซีด ฉันต้องทาลิปสติกแล้วแม่
อืม
เราต้องพูดว่าอะไร
มันแกล้งหมอน
แค่พูดนิดเดียวเองจะได้ให้ทา
เอาที่ไหนก็
ทาให้อ่ะทาให้อ่ะไม่ต้องพูดก็ได้มาทาให้ เอ๊ะคนอะไรไม่ยอมพูด ฟันบนประกบปาก ฟันบนประกบลงมาแม่
เฮ้ย ยืน แกล้งหมอน
นี่เขาเรียกว่าปากแข็ง ยอมตายดีกว่ายอมพูด สุดท้ายก็ต้องได้ทาเอาทาแล้วสวยยัง ปิดไหมดูหน่อย
ท้องละ
สรุปแล้วปากแข็งค่ะ